ศิลปินลำเพลินเสียวครับพ่อเอกนะครับเอาสดๆเลยพี่น้องครับ
ครับก็ขอบคุณพี่น้องครับต้องขออนุญาตก่อนนะครับที่มาจากเวลาของพี่น้องเจอคนเวเตอร์ซึ่งนี่ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของลูกชายหลานนะครับ68 ปีเต็มขอบคุณความมาความแพ้ขอบคุณความเมตตาที่โอกาสเด็กน้อยคนนี้ซึ่งเริ่มต้นจากศูนย์ร้องเพลงไม่เป็นครับร้องเพลงบ่เป็นร้องเพลงยังบ่งจากที่ยังบ่งจากจังหวะแต่ด้วยความพยายามและโอกาสที่พี่น้องหยิบยื่นให้นะครับเช่นเขาได้มีการพัฒนาจากที่นั่นเป็นมหอดมือนี้นะครับ จึงกะยังพอในเก่งยังสิเรียนรู้และฝึกฝนเจ้าของไปอีกไกลนะครับก็ขอบคุณที่พี่น้องยังให้โอกาสนะครับมื่อนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของลูกพ่อกับผมไม่หยังแต่นอกจากความหักความปรารถนาดีที่มีต่อลูกในปัจจุบันและอนาคตก็ขอให้ลูกพยายาม พัฒนาเจ้าของให้สมกับที่พี่น้องเพิ่นให้โอกาสให้สมกับพี่น้องเพิ่นหักเพิ่นแพง เฮ็ดโตให้มันดีเป็นคนดีในสังคม ถึงสิบ่ได้ดีที่สุดแต่ขออย่าไปเป็นภาระของสังคมเย่ให้สังคมเดือดร้อนเย่ให้คนรอบข้างเดือดร้อนก็ขอให้ลูกมีแต่คนหักมีแต่คนเมตตาไปใส่มาใส่แก้วข้าปลอดภัยให้ประสบความสำเร็จทุกๆด้านแล้วก็ขอให้เป็นที่รักของพี่น้องประชาชน และกายหักพี่น้องคือทั้งพี่น้องหักลูกขอพี่น้องให้ลูกเจริญเจริญยิ่งขึ้นไปนะลูกเด้อ
18 ปีเต็มไม่ได้บอกเลขเลย18 ปีเต็มนะคะ
8 ปี ปีกายไม่ออก
เอา วันนี้ ทาง เอาความมาไล่ก้อนกระไดลงมาก้อนที่เขาตื่นมาลูกหลาน
จ้าจ้า
ขอเชิญตัวแทนแฟนคลับนะครับของมาลัยให้ลูกเลยนะครับเอาตรงกลางเลยลูกเอาตรงกลางเลยลูกหลานมาเชิญเลยครับเชิญมาตรงกลางเลย
เชิญเลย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 
เชิญเสนอหน้ามาเลยครับ
เชิญเสนอฟังเตย
มาเลยมาเลยอย่าเสียเวลาไป
ไปเลยลูกไปเลยไปเลย
ด้านหน้าเวทีเลยครับนี่คือมาลัยน้ำใจจากบ้านฮักต้าวหยองหลายๆบ้านนะครับรวบรวมกันมาคนละบาท2 บาท 10 20นะครับได้เป็นมาลัยแสนครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับความหักความแพงนำจิตนำใจที่พี่น้องร่วมพลังนำใจร่วมพลังความรักให้กับต้าวหยองในมือนี้นะครับผมขอบคุณหลายๆนะครับหากว่าพ่อมีพี่น้อง แฟนคลับแฟนเพลงซอยให้กำลังใจครับเด็กหน่อยบ้านนอกคนนี้ครับพงสิบรูไปมารับมาไหว้ทางไหนนะครับเนื่องจากว่าได้มาอยู่ในระเบียบวาทะศิลป์ได้มาเป็นลูกพ่อแล้ว พยายามในงานถึงทางถึงของถึงป้องบ่อยหลงถีบบ่อยหลงทางนะครับการเราก็มาก็เมตตาของพี่ของน้อง พอกับมีหน้าที่ดูแล ดวงใจของพี่ของน้องไว้ครับรักษา หัวใจของพี่ของน้องไว้นะครับอนาคตข้างหน้าสิ่งเป็นยังไงนั่นก็เรื่องของอนาคตแต่ต่างไปเพียงอยู่กับระเบียบวาทะศิลป์อยู่พ่อกับปรารถนาเพราะว่าจะเป็นต้าวหยองหรือพระเอกนางเอกทุกคนนะครับพ่อก็ยังปรารถนาที่อยากให้ทุกคนเป็นคนดีเป็นที่ฮักที่แพงของพี่ของน้องผู้ที่ให้การส่งเสริมครับระเบียบวาทะศิลป์กันอยู่ครับบางครั้งว่าเป็นว่าพ่อใจดีพ่อให้ลูกๆทุกคนพ่ออยากให้ลูกๆทุกคนนะได้ดีเป็นที่รักของพี่ของน้องแต่คือพ่อก็สิสอนลูกทุกคนตลอดเวลาหาเงินได้เงินหาเหล่าได้เหล่าหาผู้ชายได้ผู้ชาย หากระเทยได้กระเทยฉะนั้น แล้วแต่ไผที่ไฟดีหรือไฟหลายนะครับการผู้ใดไฟดีจากอนาคตก็ต้องดีเพราะว่าที่เป็นบอยสิริชัยลูกนกพงศกรว่าจะเป็นลูกบูจักรพันธ์ว่าจะเป็นแม่จักรพันธ์นะครับทุกคนคือว่าจะเป็น นารากรต้องนารากรพอกับสอนคำเดียวกันเบิดนะครับคือให้ฮักพี่น้องแล้วก็ให้ไฟดีทั้งนั้นสิ่งใดที่ให้พี่น้องมีความสุขเก็บไปอย่าให้พี่น้องต้องมาเสียอกเสียใจนั่ง สวดนั่งกินน้ำใจพี่น้องทั้งบ้านนะครับ ลูกบอกจะค่ำขอบคุณพี่น้อง บอกกับหน้ากับหลังกับว่าเป็นอย่างเอาบอกไป
ครับผมก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณแม่แม่พี่ๆทุกคนเลยนะครับผมที่ support นะครับผมอาจจะว่าบ่เก่งครับผมแต่ผมก็ นั่นแหละครับว่าบ่เก่งครับ
ผมบอกไม่จริงแต่ว่าผมนี่บอกไม่จริง
ครับขอบคุณทุกคนที่ support นะครับผมนะครับบ่ถิ่มบ่ปาผม ผมบอกว่าเก่งขอบคุณจากใจครับผมขอบคุณ
ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆในวงด้วยที่คอย support คอยดูแลต้าวหยอง
ไปรับอีกพวกหนึ่งลูกมา อาจารย์ก็ตีเพื่อเป็นการเสียเวลาให้พี่น้องได้ฟ้อนได้ย้อนได้นวลนั่งกันนะครับวันนี้เอาเอกอ่อนดำเนินการต่อลูก
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องค่ะพานไปค่ะกับการอวยพรร่วมร้องเพลงนะคะให้กับวันไทยวันเกิดของน้องต้าวหยองทุกคนนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาค่ะพี่น้องส่งต่อขบวนให้พี่ให้น้องเลยกันแล้วกันขอเสียงผู้อยากเต้ยนะคะ
เอายาวเลย
สนุกสนานกันต่อค่ะกับสองนางเอกสาวประจำทีมงานค่ะส่งมาทางนางเอกสาวเซนามอยนอยวัชรินทร์ควบคู่มากับนางเอกสาวเสียงเสน่หาแพร่ว่ากาฬสินธุ์พันล่าพิพาแต้มค่ะ
แสงตะเวนจ้า น้องยืนกลั้นน้ำตาโลกเอา รับมือใหม่สุดเหงา หาเขาบอกคือเก่าแล้ว ไอ้ของเขา มายืนแนบหน้าตารูปหวานแววน้องลอยเมื่อใจอยากบ่เดือแนวเมื่ออายนั้นมา พาแต่บอกลา กา
เอายับกับมาทอดกับมาครับพี่น้อง ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องชาวเมืองขอนแก่นสุขุสุขคนเด้อใครมีบัตรพิกมาเพชรเจอกัน10 11นะคะ
อาที่เพื่อนก่อนใครในสยามวิวงามงามวันนี้เพื่อนน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันเมวา ดาวคงเทียมมือนี้คนรักลายืนถึงมาเมื่อแหงลาลอย
ไม่จอยผสมรอคอยท่าคำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อยให้ว่าสิฮักแต่ว่าจะสิบ่ลอยตัวให้คอยน้ำตาย้อย บ่เป็นเนื้อทาง
ค่อยท่าของนิ้วเฮียพาแฟนเล่นพลึงกินแนวปวดยาวความดาวอยู่ใจนั่นน้องใบมีไหมก็แจงถ้าหาแฟนบันดังนั่งหน้าคนมาทาน้ำตาย่อยนังที่บังนังลมผสมน้องหาแห้
ตะวันแดงโหรับวันใหม่ มาแต้มสดใส บอกไหล เงาตามีคนเดียวได้เมื่อนี้หากไป ถ่ายรูปก็เป็นตา ไปบ่มาแก่นคือสีแต้มฟ้าเห็นไหมมากหนาง่ายแต่น้อยใจใจ
หมดความหมายคือหมอกคือแสงความหักเหือดแห้งมันละลอยทั้งใจภาพเป็นสี3,000 ปีบ่เลือนหายแต่ใจคนบ่ทันโดนก็เปลี่ยนไปเบิ่งวิวคงกันลาวไทยน้ำตาไหลลงยาวยาว
ลมหนาวตำหัวใจจริงลมหนาวตำหัวใจจริงล้านความคิดจะไกลถึงไปอยู่ทั้งคู่มันปวดตา มาหอดสุดละกันที่คนกันให้โลกมาดูเกิดจากกูละทั้งพี่บันดำอาจจะรำให้เธอทำลงใจ ความเป็นข้า ปากใจเจ็บใจ
ส่งมาทั้งสองพระเอกหนุ่มค่ะ ต่อโชคสิริชัยแคทพีรพัฒน์ปลอบใจให้ลืมเขาค่ะ
ลืมเขาเสียเธอใจเออ ลืมเขาเสียเธอใจเอออย่าเลยหากเขาอีกต่อไปเขานั้นบอกหาเขาเขาถึงทำลงได้ ตัดใจให้ลืมเขาเสียที
ลืมเขาไปสิจากใจ ลืมเขาไว้สิจากใจ เก็บไว้บางครั้งหัวใจแทบจะขาดให้เขาไปเสียทีชาตินี้เขาปล่อยเขาไป หมดอะไรหัวใจแทบจะพัง
เป็นอย่างให้เป็นไปทอดเป็นอย่างให้เป็นไปทอดแต่อย่าอาวรณ์ให้กายมองมนเกิดเป็นคนเขาต้องคิดได้แนวใดนั่นอาที่บอกควรอย่าเลวและตั้งใจให้มัน คนมีหัวใจ ตาลองแล้ว
หาจริงมันมีกับคนทั่วไปบางคนข้างในมีทางนั้นที่หา ลอยโอวาสนาเกิดมาไกลสองสอนตัวเฮาฮักจริงอยู่ดอกแต่เขานั้นบอกให้เราเสียคน
ขอ ให้ใจนั้นจงลืมเขาความฮักเน่าๆไปปล่อยไหลลงทะเล แต่ห่างมานานหลายปีนั้น มันพังมัน นาเพขอไป
ตัดใจลืมเขาเสียสินตัดใจลืมเขาเสียสินกลายเป็นดินไหลกระจินคนมันถือความหักเป็นแม่นมีที่อายผู้คิดน้ำเห็นมีคำเขาฝากกอดกลับบ้านพ่อ หัวใจ อาย ขอบคุณครับ
หมวดกันต่อค่ะฝากนางเอกสาวคนใหม่ค่ะน้องเสียงดีพี่เสียงแจ๋วแต้วสุกัญญาเชอรี่ปิยพรเบิกหลายพิษไผบอ อ่านนะเด้อแชทไป จ้าพี่น้องจ้า
ย่างประกบข้างพ่อเลยก็ได้